ผู้ว่าโคราชลงพื้นที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวอำเภอเสิงสาง ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนผู้อพยพหนีภัยสงครามชายแดนไทย-กัมพูชา นายอนุพงศ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนจากพื้นที่ชายแดนไทย-กัมพูชา ที่อพยพมาพักอาศัยที่วัดสว่างวนาราม หมู่ที่ 8 ตำบลเสิงสาง อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งถูกจัดตั้งเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว เพื่อรองรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทย-กัมพูชา โดยล่าสุดพบว่ามีประชาชนจากพื้นที่จังหวัดชายแดนไทย-กัมพูชา เริ่มทยอยเดินทางอพยพเข้ามาพักอาศัยเพื่อความปลอดภัยแล้วจำนวน 22 คน นายอนุพงศ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าทางจังหวัดได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและได้เตรียมแผนรองรับไว้พร้อมแล้ว โดยสั่งการให้มีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างจังหวัด อำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดเตรียมสถานที่รองรับผู้อพยพให้มีความพร้อมในทุกด้าน ทั้งที่พักอาศัย อาหาร น้ำดื่ม หน่วยแพทย์ พยาบาล สำหรับดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิต รวมถึงการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่หลบหนีภัยในครั้งนี้อย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามจังหวัดนครราชสีมามีความพร้อมในการเป็นพื้นที่ปลอดภัย และจะให้การดูแลพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ